สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับผมส้มเช้ง AC Power ครับ คลิปนี้ อี พี นี้สาระดีๆ มีมาแน่นอน ฝากกดกระดิ่ง Subscribe ช่อง YouTube Channel ด้วย AC Power TwinArms ช่อง Facebook Fanpage กันโคลง AC Power เว็บไซต์ เอ ซี power thailand dot com Line Official at AC Power สำหรับเบอร์โทรด้านล่างผม ศูนย์ แปด หก ห้า เก้า เก้า หนึ่ง ห้า หก สี่ โทรปรึกษาเกี่ยวกับปัญหาช่วงล่างได้ทุกเรื่อง สำหรับคลิปนี้ อี พี นี้ผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับ shockup twintube กับ monotube มันต่างกันอย่างไร สำหรับโช้ค โอ อี เอ็ม ที่ติดมาจากโรงงาน จะมีน้ำมัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเป็นแก๊ส low pressure อยู่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขนาดลูกสูบกับแกนก็ตามดีไซน์ของค่ายรถนั้นๆที่ทำออกมา แกนจะอยู่ที่ สิบสองถึงสิบหก ไม่เกินนี้ ส่วนลูกสูบก็จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ ถึงไม่เกิน ยี่สิบห้า มิล ลูกสูบประมาณนี้จะสร้างแรงต้านได้ในระดับหนึ่ง ซึ่งเป็นโช้ค twintube การระบายความร้อนก็จะช้า เพราะผ่านผนังถึงสองชั้น ทีนี้อยากรู้ไหมว่าพอเป็นเป็นโช้คแต่งเนี่ยเราแบ่งกันยังไง โช้คแต่งก็มีระบบที่เป็น twintube และ monotube เช่นกัน สำหรับโช้คแต่งที่เป็น twintube จะเป็นกระบอกสองชั้นก็จริง แต่จะมีขนาดของกระบอกที่ใหญ่ขึ้น มีลูกสูบที่ใหญ่ขึ้น โช้ค twintube จะแบ่งเป็นสองอย่าง ก็จะเป็นโช้คที่เป็นแก๊สกึ่งน้ำมันกับน้ำมันล้วน ถ้าเป็นน้ำมันล้วนนั่นหมายถึงจะมีน้ำมันอยู่ในกระบอก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนที่เหลือเป็นอากาศที่เราหายใจ อากาศที่เราหายใจนะครับ นั่นหมายถึงเมื่อเจอความร้อน อากาศที่เราหายใจจะมีออกซิเจน พอเมื่อเจอความร้อนออกซิเจนจะเกิดการขยายตัว พอขยายตัวแล้วก็จะเกิด pressure หรือเกิดแรงดันภายในกระบอก ซึ่งโช้คระบบ twintube เนี่ยน้ำมันกับแก๊สอยู่ในห้องเดียวกันผสมกัน มีผลกับค่าน้ำหนัก มีผลกับ feeling ในการขับขี่แน่นอนสำหรับโช้คที่เป็นระบบน้ำมันนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นโช้คที่เป็นระบบแก๊สกึ่งน้ำมัน ที่เป็น twintube เช่นกัน แต่เป็นแก๊สกึ่งน้ำมัน นั่นหมายถึงจะมีน้ำมันอยู่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่กระบอก กระบอกเล็กใหญ่ขนาดไหนก็แล้วแต่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่กระบอก ส่วนอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นแก๊ส low pressure มีแรงดันที่ไม่เกิน แปดสิบ พี เอส ไอ ที่เป็นไนโตรเจน เวลาที่เกิดความร้อนมีแก๊สไนโตรเจน อยู่ในห้องถึงแม้จะเป็นห้องผสมก็จริง แต่แก๊สไนโตรเจนไม่มีออกซิเจนผสม จึงเมื่อเกิดความร้อนภายในกระบอก แรงดันไม่เกิดนะครับ แรงดันจะคงที่ทำให้ feeling เสถียร ค่าของน้ำหนักของโช้คไม่เปลี่ยนไปมาก นี่คือข้อดีของโช้คที่เป็นระบบ twintube ราคาไม่แพง เสียยากแตกยากเพราะเป็น low pressure แต่สิ่งสำคัญคือเสียซ่อมได้ไหมเสียซ่อมไม่ได้ เสียควรเปลี่ยน แต่ในยุคปัจจุบันบางร้านบางค่ายก็มีการเอามา modify ซ่อมกันได้ แต่ในการซ่อมนั้นมันก็ไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สู้เปลี่ยนดีกว่า สำหรับโช้คที่เป็นระบบ monotube คำว่า monotube ชัดเจนอยู่แล้วว่าเป็นผนังชั้นเดียว การระบายความร้อนดีกว่าที่เป็นระบบ monotube แน่นอน สำหรับโช้ค monotube พื้นฐานทั่วไปเป็นตัวเริ่มต้นก่อนเลย แบ่งเป็นเขาเรียกว่าสองส่วนระหว่างห้องน้ำมัน กับ ห้องไนโตรเจน นะครับห้องน้ำมันจะอยู่พื้นที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ห้องไนโตรเจนอยู่พื้นที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แบ่งห้องชัดเจนโดยมีลูกสูบกั้นกลางห้องไนโตรเจนมีหน้าที่เข้าไปทำให้ห้องน้ำมันเกิดความควบแน่นทำให้โช้คเวลาที่เกิดเกิดความร้อนภายในกระบอก ยากต่อการเกิดฟองอากาศไม่ใช่ว่าไม่มีโอกาสที่จะเกิดนะยังคงมีโอกาสเกิดฟองอากาศอยู่ถ้าเกิดใช้ต่อเนื่องกันแล้วโช้คเกิดเฟด แรงดันไม่พอดีแก๊สมากไปก็ไม่ดีทำให้โช้คตึงแก๊สน้อยไปก็ไม่ดีทำให้เกิดฟองอากาศได้ง่ายในห้องน้ำมันเพราะฉะนั้นโช้ค monotube แรงดันของไนโตรเจนควรเติมพอดีตามที่โรงงานกำหนดอันนี้คือข้อเปรียบเทียบระหว่างโช้คอัพ twintube กับ monotube ว่าต่างกันยังไงสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้สาระดีๆวางฝากไว้เท่านี้ก่อนสำหรับคลิปหน้า อี พี หน้าผมจะมาพูดโช้คอะไรกับอะไรฝากติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ